Power Optimizer คืออะไร แล้วทำไม SolarEdge ถึงชูอุปกรณ์นี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของแบรนด์ แล้วมันมีปัญหาบ่อยจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Power Optimizer อุปกรณ์ที่ไม่ได้มีทุกแบรนด์แต่ทุกแบรนด์ควรมี เพราะว่าอุปกรณ์นี้เนี่ยมีหน้าที่หลักๆ ก็คือช่วย tracking ประสิทธิภาพของแผง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการทำงานของแผง ประสิทธิภาพของแผง แถมเรายังรู้ปัญหาของแผงด้วย ปัญหาที่เกิดจากเงาบดบังแผง มูลของนก หรือจะเป็นแผงแตก หรือแผงชำรุด เจ้าอุปกรณ์นี้ก็สามารถรายงานผลกลับมาที่เราได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถดูค่า เอ็ม พี พี ที ว่ามีกระแสไฟที่ผลิตได้เท่าไหร่ กระแสไฟเข้าเท่าไหร่ กระแสไฟออกเท่าไหร่ ฟังดูอย่างนี้มันก็ไม่ต่างจากการที่เราใช้แอปพลิเคชันในการดูระบบโซลาร์เซลล์เหมือนปกติใช่ไหมคะ แต่ที่แตกต่างก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยมันดูการแสดงผลทั้งระบบแบบ Overview แตกต่างตรงที่ Power Optimizer เนี่ยทำให้คุณสามารถดูการทำงานของแผงแบบรายแผงได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดตั้งทั้ง ห้าสิบ แผงหรือ ร้อย แผง คุณก็สามารถดูการทำงานดูประสิทธิภาพ กระแสไฟเข้ากระแสไฟออกของแต่ละแผงได้แบบละเอียดเลยค่ะ จึงเหมาะกับโรงงานที่ติดตั้งระบบขนาดใหญ่และใช้แผงโซลาร์เซลล์จำนวนมากทำให้สามารถรู้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ แต่ช่างหลายคนอาจจะมองว่ามันมีปัญหาบ่อย อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะ เพราะว่าการหยุดการทำงานแบบนี้เพื่อป้องกันการลัดวงจร ต้นเหตุของการเกิดไฟไหม้ ซึ่งถือว่าเป็น safety ด่านแรกของระบบโซลาร์เซลล์เลยค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยก็จะมีแบรนด์ SolarEdge ค่ะที่ติดตั้ง Power Optimizer ไปในระบบเลย แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำที่กำลังทยอย ติดตั้งเจ้าตัวนี้เข้าไปในระบบเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานและผู้ติดตั้งค่ะ หากสนใจระบบโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อได้ที่เพจ PCOA โซลาร์เซลล์ได้เลยค่ะ